ครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ คลิปนี้ก็สิมาเว้านะครับ เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ครับ เคยสังเกตเห็นบ่ครับว่า อ่าพวกที่มาเฮ็ด คลิปเรียวนี่ครับ เป็นครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่าก็ตามนะครับ ส่วนมากนะครับ ที่เป็นคนมีอายุนะครับ สิบ่ค่อยมีวัยรุ่นบ่ค่อยเห็นปานใดครับ ส่วนมากสิมีแต่ พ่อลุงแม่ป้า ไปจั่งซั้นครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แล้วก็วัยกลางคนขึ้นมาเนาะครับทุกๆคนครับ พวกวัยรุ่นคักๆนี่ บ่ค่อยมีครับ ผมก็เคยชักชวนลูกๆ น้องๆครับที่เป็นวัยรุ่นครับมาเฮ็ดครับ เขาก็บอกเขาเขาบอกว่าเขาบ่เฮ็ดครับบ่รู้ว่าเป็นอิหยังครับ แต่ว่าส่วนมากก็สิมีแต่คนสูงอายุเรานะครับ มีคนสูงอายุเราเป็นพวก อ่าวัยกลางคนขึ้นมานะครับวัยทำงานวัยหยังซี้แหมครับเฮ็ดแหมครับคลิปเกี่ยวกับคลิปเรียวนี่เนาะครับ ก็บ่รู้คือกันครับว่าเป็นด้วยสาเหตุอิหยังครับวัยรุ่นจริงๆอะบ่มีครับในการเฮ็ดคลิปเรียวนี่ครับทุกๆคน คิดคือผมบ่ครับว่าคือผมบ่ครับ คันมี อิหยังก็ ข้อคิดเห็นหยังก็คลิปมาใต้คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะครับ ทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ